ส่งชีดะไป ผิวหน้าดี อะไรอะไรก็ดี ชิดะช่วยคุณได้จำไว้ แดกซะ เหมือนหล่อไอเวน
แกแกช่วยฉันทีได้ไหมอ่ะฉันอยากขาวแบบแกอ่ะฉันทำมาทุกวิถีทางแล้วนะเว้ยแก
อ่ะๆบอกให้ก็ได้ ฉันกินตัวนี้อยู่ Shida Collagen ตัวนี้เนี่ยนะ เขาดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึงสิบเท่าเลยนะแก อ่ะ เอาไปลอง
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใคร
Oh my god.
อ่ะ Shida Collagen เอาไปลอง แกจะได้เลิกโบกแป้งแบบนี้สักที
คุณพระสองเม็ดได้อย่างนี้เลยเหรอ
Shida Collagen ขาวกระจ่างใส แต่งหน้าติดทน
Shida Collagen แค่สองเม็ดเอง ง่ายๆ กินให้ดูเลย อย่าลืมไปทานกันนะคะ ตัวเดียวจบ
What? What? <laughs> Oh my god. Stupid boy think that I need him. <laughs> I go cold like changing seasons.
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามาโอบกอดฉัน
ออเดอร์แน่น แพ็คของจัดเต็มส่งทุกวันแน่นแน่น เห็นผลจริง รีวิวเพียบกระแสแรงไม่หยุด ซื้อชิดะกระปุกละ หกร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่ง สั่งวันนี้แถมทันที หนึ่ง กระปุก รวมค่าส่งในราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ยิ่งไปกว่านั้น สาม กระปุกราคา หนึ่งพัน บาท ประหยัดไปกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แถมยังส่งฟรีโอน แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคุณลูกค้าที่กลัวว่าของจะหมดของจะขาดจัดไปเลย ห้า กระปุกแถม หนึ่ง กระปุกในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี ประหยัดไปกว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท โอ้ยโคตรคุ้ม ไม่ซื้อนี่ถือว่าพลาดมากๆนะครับ Shida Collagen อาหารผิวนุ่มนวลนำเข้าสารสกัดจากญี่ปุ่น การันตีเห็นผลแน่นอน